สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาชมเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญนะครับ เป็นคนจัดสร้างขึ้นมานะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับผม ตัวเหรียญก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดนะครับ เหรียญด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ยืนเต็มองค์เลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผม รายละเอียดนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ นี่นะครับ ดูมือนะครับ สึกไปแล้วนะครับ นี่นะ รายละเอียด ตรงนี้ก็จะมีคำว่าหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับผม นี่นะครับ นี่ฮะ สำหรับเหรียญด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ผมก็จะมีลายนะครับ ลวดลายใบไม้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมมองเป็นใบโพนะครับ นี่นะครับ ตัวใบ ตัวใบไม้ก็จะคมๆเลยนะครับ นี่นะฮะ คมๆเลยนะครับ อ่า พื้นผิวเหรียญนะครับ ก็จะเรียบตึงแล้ว ถ้าเล่นกัดแสงหน่อยก็จะมีลุ้งๆนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ลุ้งๆแบบนี้นะฮะ เห็นไหมเอ่ย ใบไม้ชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมจาก จากส่วนตัวนะครับ ผม อ่า ผมว่ามีประมาณสองบล็อกนะครับ เพราะผมเคยเห็นแบบจมูกโด่งๆเลยนะครับ ผมที่หน้าไม่บากแบบนี้นะฮะ แล้วผมก็มาเห็นหน้าบากนะครับ สำหรับเหรียญหน้าบากแบบนี้นะครับ หน้าบี้แบบนี้นะฮะ ผมเคยเห็นอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เหรียญนะครับ ผม อ่า แต่เหรียญฝรั่งนี่ผมเห็นบ่อยมากเลยนะครับ จมูกฝรั่งนะครับ หน้าแบบคมๆเลยนะฮะ ส่วนตัวแล้วนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดนะฮะ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลตระกูลเหรียญนะครับ ของหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญนะครับ นี่นะครับ ดูที่นิ้วเท้านะครับ นะครับ นิ้วติดเต็มนะครับ ห้านิ้วนะฮะ ห้าจุดนะครับ นี่นะฮะ ก็คมๆเลยนะ รายละเอียดนะครับ นี่นะครับ ดูที่มืออุ้มบาตรนะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ เห็นไหมเอ่ย ไม่ค่อยชัดเลยนะฮะ นี่นะ นี่ สำหรับเหรียญด้านหน้านะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ ส่วนถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ เรามาชมดูด้านหลังกันนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันเถาะนะครับ ซึ่งเป็นยันที่หลวงปู่หยอดชอบใช้นะครับ อ่าเอาเอาไว้ใส่ในวัตถุมงคลของท่านนะครับ แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านบนก็จะมีรายละเอียดหลวงพ่อหยอดนะครับ แล้วก็ฉายาของท่านนะครับผม ชินวังโสนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็วัดแก้วเจริญนะครับอำเภออัมพวานะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ คมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ พื้นผิวก็จะเรียบตึงนะครับ ตัวหนังสือก็จะเด้งขึ้นมานะครับ คมเป็นสันแบบนี้เลยนะครับ ส่วนราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ ห้าร้อยมีบวกลบนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่าเนี่ย นี่นะครับ พื้นผิวเหรียญก็เรียบตึงนะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ตัวยันนะครับ นี่ครับ เป็นเส้นเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับ คมๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ส่วนหูเหรียญครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ อ่า ไหมครับ เขาจะตอกจากด้านหลังทะลุมาด้านหน้านะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาจะมีสองแบบนะฮะ ตอกจากด้านหน้าทะลุด้านหลังนะฮะ แล้วก็ตอกจากด้านหลังทะลุด้านหน้าครับ นี่นะครับ แต่แบบนี้พบเจอน้อยนะครับ ที่ตอกจาก ด้านหลังแล้วมาทะลุด้านหน้าแบบนี้นะครับ รอยปิ้นมาอยู่ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญแปลกแล้วกันนะฮะ นี่นะครับที่ การเจาะหูนะครับ มาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เจาะปิ้นมาด้านหน้าเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอา หนึ่งในวัตถุมงคลตระกูลเหรียญที่หลวง ปู่หยอดนะครับ จัดสร้างนะครับ เอามาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวยงามมากๆเลยนะ